สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม เอ เอฟ เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน Crescent เอฟ เอ็น นะผมเป็นปืนยอดฮิตนะคือเล่นลงทีมเนี่ยต้องมีทุกห้องแน่นอนนะผม เอฟ เอ็น นะแต่ว่ามันก็จะเปลี่ยน skin ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยน skin ละ Crescent อ่า เอฟ เอ็น นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นทีมกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะใน clan นะครับผมก็ขอ warm ก่อนนะเราก็ยิงเป้าฝึกไปก่อนแล้วเราค่อยไปเล่นจริงนะผมปะไปลุยเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆใน clan ก็รอแล้วนะครับ มาเพื่อนๆก็มาเล่นด่านยอดฮิตกันเหมือนเดิมนะผมด่านเวเนเซียนะครับผม ที่หลายๆคนจะชอบเล่นกันนะ ถ้าผมสร้างห้องยืนก็อาจจะได้ห้องที่ผมต้องการนะแต่ว่ามาใส่ห้องเขาเล่นก็จะ เล่นด่านเวเนเซียเห็นไหมเพื่อนเขายิงผมอย่างโคตรเยอะเลยนะเห็นไหม ยิงโดนอยู่นะแต่ว่าเลือดผมเหลือเจ็ดอาจมันอาจจะจะติดบั๊กก็ได้นะครับผมเพื่อน แล้วก็มาเช็คยาวเช็คโมงไปนะผมด้านในบุกได้ก็จะไปแล้วผมสงสัยจะเป็นโมงนะ คือไม่เห็นมีนะผม เป็นหนึ่งครับ เรียบร้อย
ชัยชนะ
คือคนยังน้อยนะผมสี่สี่เองนะ ผมก็เก็บกับทีมผมคนละสองตัว ไปแล้วครับผม เราจะบุกเลยแล้วกันนะครับ ปาระเบิดไปครับ ย้อยๆนะ ขอแสงไปสักสองลูกเลยแล้วกันแล้วค่อยวิ่งนะครับผม โอ้ระเบิดเยอะป่ะ ไปเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยข้างหน้า เก็บไปหนึ่งครับผมเลือดเลือดหนึ่งครับผมเพื่อน เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย ยังไงก็ ไม่รอดครับผม อาจจะยิงได้นี่ไงเห็นไหม ยิงได้อยู่แต่ยิงไม่ตายครับผมประมาณนี้อ้าวเพื่อนๆ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมผมอะฝั่งที่หนึ่งอะ ไปครับผม มาเช็คยาวกันหน่อยไม่มี ไม่มีเฮ้ยใครยิงวะเฮ้ย ยิงทีมผมตายวะข้างหลังให้ไง ตัวเดิมๆยิงผมไม่ตายหรอก วัดใจผมวัดใจโอ้โห วัดใจก็ตายครับผมเรียบร้อยเลย เราวัดใจยิงระยะไกลนะครับผม ไปครับผมระเบิดไปเลยสองลูกเต็มๆครับผมได้ครับผม ปาแสงไปครับ ผมจะไปด้านไหนดี ไปสั้นนี่แหละนะ ด้านขวามือมีไหมนี่ไงเขายิงอยู่ เก็บไปหนึ่งครับผมเพื่อนๆ ไม่เกิดมีเหรอ มามาตามผมมาเลยเพื่อนมา เออโอเค โอ้โหได้ระเบิดว่ะอ้าวได้ระเบิดทีมตัวเองว่ะ
ทีมของคุณ
คนนี้เขาไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย ไม่ไปรับคีย์ประจำวันใช่ไหมนะ ถ้าเล่นทีมมันก็ต้องมีการระเบิดครับผมโอ้โหโยนมาอีกแล้วผม รอบเมื่อกี้ก็ได้ระเบิดสองลูกนะ ว้า ยืนร้อยเขาวิ่งผ่านมาเพื่อนนี่ไง เก็บไปครับโอ้ย เอ พี ป่ะ โอ้โหโดนลาดมาเพื่อน เรียบร้อยเลย ยังไกลๆครับผม โดนแสงมาเพื่อนเฮ้ยเป้าแดงยิงมั่วเลยแล้วกันโอเค เอ้ยได้เฉยไปเพื่อน ที่ผมยิงมั่วนะเพราะว่าเห็นมันเห็นมันเป็นสีแดงนะผมก็เลยกดยิงไป แต่ว่าโดนเฉยว่ะสงสัยเขาจะโดนแสงครับผมนะ บุกเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะเลือดเหลือยี่สิบแปด ทีมผมบุกแล้วอ้าวกระสุนผมหมดนี่หว่าอ๋อเกือบแล้วเกือบแล้วเพื่อนๆนี่ไงข้างหน้าครับผม เก็บไปหนึ่งครับก็ชนะไปแล้วครับผม ผมก็ยังได้อันดับสองนะอันดับหนึ่งผมก็เล่นดีมากนะเพื่อน ไม่รู้ว่าผมจะตามที่หนึ่งทันไหมนี่ไง ได้ไหมเนี่ยโอ้โห เอ พี แล้วป่ะเออ ก็ยังได้หนึ่งตัวก็ถือว่าดีนะครับผมเพื่อน สลับฝั่งแล้วครับ โยนระเบิดทำชิ่งนะผมเผื่อมีคนวิ่งผ่านมานะครับ อีกสักลูกแล้วกันนะเห็นไหมได้ได้จริงๆนะเพื่อน ผมรู้สึกว่า โมงโมงผมจะมานะมันโดดอยู่ข้างขวาผมมือเนี่ย นี่ไงวิ่งมาแล้วหนึ่งตัว เก็บไปหนึ่งครับผมหัวแตกโอ้โหทำไมมันรู้วะเนี่ยไอคนนั้นอะ ยิงแป๊บเดียวผมหัวแตกเลยวะใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้วป่ะเก็บไปหนึ่งครับผมเพื่อน ใส่ลูกก่อนแป๊บนะ เอฟ เอ็น ระยะไกลมันก็โคตรแรงนะเพื่อนผมบอกเลย อ้าวก็ห้าเท่าผมไว้ข้างหลังเก็บไปหนึ่งครับผมเพื่อน อยู่ไหนอีกละอยู่ยาวละ อยู่ยาวนะเขาบอกว่าอยู่ยาวครับผม ยังไง เก็บไปครับผมโอ้ เขายิงผมโดนประมาณสองนัดนี่แหละมั้ง เลือดค่อยเหลือสองปกติเพราะว่าตอนที่แรกมันเหลือยี่สิบแปดใช่ไหมครับผม คนนี้ยังไงก็ไม่รอดครับผมบอกเลย คุณก็จะห้าวเกิน หายแล้วครับผมโอ้โหลมเลยครับผมรอบนี้ ยิงอย่างลมเลยอะ ด้านขวามามาอีกแล้วใช่ไหม เอ้ยเพื่อนก็มา <laughs> ก็มากันช่วยหน่อยดี ไม่ไหวเนี่ยเพื่อนไม่ไหวจริงๆมาเยอะเกินอะ ระเบิดอีกอ้าวดีนะที่เป็นระเบิดฝั่งเขานะเพื่อน ไม่งั้นเรียบร้อยแล้ว ยาวมาครับผมเก็บไปหนึ่งครับผม วิ่งไปหาเลยแล้วกันนะเมื่อกี้เห็นวิ่งผ่านไปเพื่อนจะเพิ่งไปตาย ให้ผมยิงก่อนแล้วกันโอ้โหได้ เอ พี เพื่อน เฮ้ยยังไง เก็บไปครับผมเลือดเหลือยี่สิบแปดอีกแล้ว ส่วนมากผมจะเลือดผมจะอยู่ที่ยี่สิบแปดตลอดเลยนะเพื่อนๆอยู่ไหนวะเนี่ยอีกหนึ่งตัวเนี่ย โอ้โหเขาอยู่เกิดนะครับเพื่อนๆแพ้เลยนะ ไม่คิดว่าเขาจะยามขนาดนั้นนะ นั่นแหละครับผมเกมมันเป็นอย่างนี้แหละ บางคนก็เล่นใจเย็นก็ใจเย็นบางคนก็เล่นแบบรีบก็รีบนะครับผมเพื่อน เฮ้ยมีคนมาว่ะยังไงก็ไม่รอดคนนี้บอกเลย จะมีด้านซ้ายมาอีกนะครับผมเพื่อน ยังไง โหโอ้โหเสียเหลี่ยมเลยครับผม ไม่เป็นไรครับผม เจ็ดแปดก็ไม่ถือว่าแบบยับอะไรมากมายนะผม ถือว่าเล่นสนุกสนุกนะครับกับกับเพื่อนๆในแคนนะครับผมเพื่อน โอ้โหโดนแสงว่ะ มาดิ ข้างหน้าแหละ ไม่มีครับโอ้โห วิ่งผ่านไปครับผม ยิงผมโดนนัดหนึ่งเลยไปหายไปเลยสี่สิบสี่ครับผม ออกอีกที ตามสูตรผมคิดไว้เลยว่าเขาจะออกมาอีกรอบนะเพื่อน ถ้าวิ่งออกไปรอบนึงแล้วเขาจะวิ่งกลับเขาจะวิ่งมามาดูอีกนะ เก็บไปหนึ่งครับผมโอ้โห เฮ้ยเพื่อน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 อย่าบอกว่าตายเออ ชนะไปนะผมได้อันดับหนึ่งอยู่นะ เหมือนอันดับเหมือนอันดับสองผมก็ยิง ไล่เลี่ยกับผมนะเพื่อนนะ ประมาณนี้ผมไป เก็บไปครับผมเก็บไปหนึ่งเก็บไปสองครับผมเพื่อนมา เลือดละสี่ตอนนี้ มาไงตัวนี้ว่าไง โอ้โหเยอะเกินเพื่อนเยอะเกินว่ะ เรียบร้อยเลยแบบนี้ ก็ได้เก้าวินแล้วเพื่อนๆฝั่งผมได้เก้าวินแล้วนะ จะ save ตัวหน่อยแล้วกันเก็บไปหนึ่งครับผม มา ใส่ลูกก่อนแป๊บนะผมเก็บตัวหลักเขาได้ไปแล้วหนึ่งตัว มันควรจะวิ่งมาโมงใช่ไหมเพื่อน ยาวก็มีโมงก็มีเอายังไงกันเนี่ย ไม่มียาวเหมือนสั้นจะมา สั้นเต็มเลยนะ ยังไงเนี่ยฮะด้านขวามือ โอ้โหเสียเหลี่ยมมา เก้าเก้าเพื่อนเขาวิ่งเข้าวง มาศึกตัดสิน ว่าใครจะชนะนะครับผมบินนี้เล่นแบบตึงๆอีกแล้วครับผม เล่นง่ายๆนี่คือไม่มีนะต้องเล่นแบบตึงๆเท่านั้นนะเพื่อนนี่อะไรอะไร เลือดเหลือยี่สิบหกครับผมที่ผมบอกเลย ไม่ยี่สิบหกก็ยี่สิบแปดครับผมหัวแตก เก็บไปสามได้ไหมโอเค ได้ เอ พี โอ้จะได้สามก็ไม่ได้ครับผม ก็คงจะจบแล้วนะเพื่อนๆก็อยากให้ดูขำสนุกๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม